มันผ่านมันผ่านมาหมดแล้วอะแบบ อะไรที่คิดว่าจะผ่านไม่ได้มันก็ผ่านมาแล้ว อย่างเช่นแบบผ่าตัดเส้นเสียงก็แล้ว พักก็แล้วกลับคือแค่กลับมาเริ่มวอร์มเสียงแล้ว แล้วก็ลองนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยมันก็กลับมาเป็นอีกก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว มันยังร้องเพลงได้อยู่อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อาจร้องเพลงไม่ได้อีก บิว เดอะวอยซ์ ร่ำไห้แจ้งข่าวร้าย ออกมาประกาศข่าวร้ายทั้งน้ำตา บิว เดอะวอยซ์ โพสต์คลิปพร้อมแคปชั่น ถ้าเป็นไปได้ บิวก็ยังอยากจะร้องเพลงต่อไป บิวเล่าว่าวันนี้บิวไปหาหมอมา ปรากฏว่ามีห้อเลือดในเส้นเสียงเยอะกว่าเดิม ก่อนหน้านี้เป็นเลือดคลั่ง แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเส้นเสียงฝั่งหนึ่งมันเป็นเส้นเลือดออกทั้งเส้นเลย หมอเลยให้หยุดใช้เสียงเป็นเวลาสองอาทิตย์ ก็เลยจะต้องแคนเซิลงานที่คิดว่าจะไปได้ในตอนแรก ไม่รู้เลยว่าจะกลับมาร้องเพลงได้อีกเมื่อไหร่ จากนั้นบิวก็เริ่มน้ำตาคลอ จนหญิงสาวคนหนึ่งในคลิปต้องเข้ามากอดปลอบใจ ก่อนที่จะเล่าต่อไปว่า รู้สึกว่าอะไรที่คิดว่าผ่านไปไม่ได้ ก็ผ่านมาหมดแล้ว เช่น ผ่าตัดเส้นเสียงก็พักแล้ว แต่แค่กลับมาเริ่มวอร์มเสียงร้องนิดๆหน่อยๆ มันก็กลับมาเป็นอีก เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันยังร้องเพลงได้อีกหรือเปล่า บิวตระหนักว่าอาจไม่ได้เป็นนักร้องอีกแล้ว ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากทำมาตลอดคือ อยากทำแฟนมีตมานานแล้ว แต่บิวก็กลัวว่าจะไม่มีใครมา แต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ไม่รู้ว่าจะร้องเพลงได้อีกนานแค่ไหน หรืออาจเป็นนักร้องไม่ได้แล้ว แต่บิวรู้สึกว่าถึงมันจะเป็นการร้องเพลงครั้งสุดท้ายก็อยากทำแฟนมีต ไม่รู้ว่ามันจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายหรือเปล่า แค่รู้ว่าอยากร้องเพลงให้ทุกคนฟังแบบใกล้ๆ แต่ตอนนี้แค่รู้สึกว่ามันช็อก เหมือนจะดี แต่ก็เหมือนมันพังลงมาอีกรอบ ก็เลยอยากขอโทษทุกคนอีกครั้ง ตั้งใจไปเจอกันวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม และแฟนเฟส ขอโทษที่ไม่ได้ไปร้องเพลงให้ฟัง หลังจากนี้จะรักษาเสียงให้ดีกว่าเดิม และจัดแฟนมีตในเดือนธันวาคม ไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไง อาจเป็นเสียงสุดท้ายก็ได้ บิว เดอะวอยซ์ เล่า